มาสร้างนิสัยรักการอ่านให้เด็กๆ เก่งอังกฤษด้วยนิทานสองภาษากับเหล่าการ์ตูนดิสนีย์ตัวโปรดที่เด็กๆ ชื่นชอบกันเถอะค่ะ สำนักพิมพ์ ซีเอ็ด ขอเสนอหนังสือชุด Disney English First Reader ที่รวบรวมเรื่องราวแสนสนุกจากการ์ตูนดังของดิสนีย์ไว้ทั้งหมด 8 เล่ม ที่จะทำให้เด็กๆ เพลิดเพลินกับนิทานสองภาษาอังกฤษไทยตามระดับความยากง่ายของศัพท์และไวยากรณ์ ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นอนุบาลถึงป.1 ระดับกลางป.2 ถึงป.3 และระดับสูงป.4 ถึงป.6 ยกขบวนมากันครบทั้ง Winnie the Pooh, Cars, Toy Story, The Little Mermaid, The Lion King, Cinderella และ Beauty and the Beast ที่จะพาเด็กๆ ฝึกทักษะการอ่านคำแปลและ keyword สำคัญแบบหน้าต่อหน้า พร้อมสนุกกับเกมและแบบฝึกหัดทบทวนท้ายเล่ม ที่สำคัญหนังสือชุด Disney English First Reader มาพร้อม Audio CD ที่จะทำให้น้องๆ ได้ฝึกทักษะการฟังและการออกเสียงจากสำเนียงเจ้าของภาษาที่มีให้ครบทุกเล่มอีกด้วย
Cinderella sees the clock. It's midnight. "Goodbye," cries Cinderella. She runs away quickly and she loses a shoe. But Cinderella does not stop. She speeds down the street.
ยิ่งอ่านยิ่งสร้างคลังคำยิ่งเก่งอังกฤษนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามหนังสือชุด Disney English First Reader ให้ครบทั้ง 8 เล่มได้ที่ร้าน ซีเอ็ดบุ๊คเซ็นเตอร์ ทุกสาขาใกล้บ้าน